สวัสดีครับนักเรียนทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับครูเบิร์ตนะครับในการเรียนออนไลน์ นะครับ วิชาที่เราจะเรียนนะครับคือวิชาดนตรีนะครับในเรื่องของความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับดนตรีสากลนะครับ จุดประสงค์ก่อนเลยนะครับหนึ่งนะครับนักเรียนต้องอ่านเขียนร้องโน้ตไทยและโน้ตสากลได้ นะครับสองระบุความหลากหลายขององค์ประกอบ ดนตรีในวัฒนธรรมที่ต่างกันได้ ครับนี่คือจุดประสงค์นะครับ ต่อมาดูในเรื่องของลักษณะตัวโน้ตและตัวหยุด นะครับตัวโน้ตนะครับจะเป็นเครื่องหมายที่บันทึกแสดงความสั้นยาวของเสียง นะครับอัตราจังหวะความสั้นยาวของตัวโน้ตจะมีกี่จังหวะนั้นขึ้นอยู่กับเครื่องหมายกำหนดจังหวะด้วย นะครับซึ่งเรื่องของตัวโน้ตนักเรียนก็ได้เรียนไปแล้ว นะครับได้สอบเก็บคะแนนกันไปแล้วด้วย นะครับโน้ตที่มีอัตราจังหวะยาวที่สุดเลยนะครับก็คือโน้ตตัวกลม นะครับต่อมาก็จะกลายมาเป็นตัวขาวนะครับก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของตัวกลม นะครับแล้วก็ตัวดำนะครับก็จะกลายเป็นครึ่งหนึ่งของ ตัวขาว นะครับเขบ็ตหนึ่งชั้นก็เช่นกันนะครับจะเป็นครึ่งหนึ่งของตัวดำ นะครับแล้วก็เขบ็ตสองชั้นก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของ เขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับแล้วก็เขบ็ตสามชั้นก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของเขบ็ตสองชั้นนะครับไล่ตามลำดับตามแผนผังที่นักเรียนเคยทำมาแล้ว นะครับที่แยกเป็นตัวกลมและแยกเป็นตัวขาวเป็นตัวดำนะครับแยกมาเรื่อยๆนะครับวันนี้นักเรียนคงเข้าใจครูขอข้ามไปเลยนะครับเรื่องไม่เสียเวลา นะต่อมาดูในเรื่องของ ตัวโน้ตนะครับสามารถแบ่งออกเป็นสองจำนวน เสมอ นะครับอย่างเช่นตัวขาวเอ้ยอย่างเช่นตัวกลมนะครับก็จะแบ่งเป็น ตัวขาวได้สองตัว นะครับตัวขาวหนึ่งตัวก็จะเป็นตัวดำได้สองตัว นะครับตัวดำหนึ่งตัวก็จะเป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นได้สองตัวตามลำดับไปเรื่อยๆนะครับส่วนในเรื่องของการเขียนนะครับที่ครูเคยสอนไปแล้ว อย่างเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับดูตามตัวอย่างอันนี้นะครับเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับ สองตัว จะสามารถเขียนได้เป็น แบบนี้ นะครับสองชั้นก็เช่นเดียวกันนะครับเขบ็ตสองชั้นสองตัวก็เขียนได้เป็นแบบนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งขีด นะครับสามชั้นก็เหมือนกันนะครับเพิ่มอีก หนึ่งขีดก็จะเขียนได้เป็นแบบนี้ ส่วนสี่นะครับส่วนสี่นะครับจะเขียนไม่เหมือนกับสามชั้นนะครับสี่ชั้นหัวจะเข้า นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นสามชั้นจะเป็นหัวออกนะครับผมตามนี้ นะครับ ต่อมาดูเรื่องนี้ครับตัวหยุดหรือเครื่องหมายพักเสียงนะครับที่เราจะเรียนกันในสำคัญสำคัญในวันนี้เลย นะครับซึ่งนักเรียนยังไม่เคยเรียนนะครับนอกจากตัวโน้ตแล้วนะครับก็จะมีตัวหยุด ที่เป็นเครื่องหมายพักเสียงนะครับ เครื่องหมายนะครับ ที่ทำให้เสียงเงียบหรือหยุดชั่วคราวแต่จังหวะยังคงดำเนินต่อไป นะครับจะหยุดนานเท่าไหร่นั้นขึ้นอยู่กับลักษณะของตัวหยุด นะครับอัตราความยาวของตัวหยุดตัวนั้นๆนะครับอย่างเช่นดูอันแรกนะครับอันแรกที่ครูติ๊กไว้นะครับ จะเป็นหยุดตัวกลม นะครับจะมีอัตรายาวที่สุดเหมือนกับโน้ตตัวกลมเลยอัตราจังหวะเท่ากับโน้ตตัวกลมเลยหยุดตัวกลมก็เท่ากับโน้ตตัวกลมหยุดตัวขาวก็เท่ากับอัตราจังหวะของโน้ตตัวขาว นะครับหยุดตัวดำก็เช่นเดียวกันก็เท่ากับอัตราจังหวะของโน้ตตัวดำเลย นะครับแต่ในการหยุดนี่ก็คือหมายถึงหยุดเสียง นะครับในอัตราจังหวะที่ เท่ากันนะครับกับตัวที่เราเขียน นะครับอย่างหยุดตัวกลมก็จะหยุดสี่จังหวะนะครับผมอย่างเช่น <coughs> ในการเขียนนะครับ อย่างนักเรียนจะต้องจด หน้านี้นะครับ PowerPoint หน้านี้ลงไป นะครับในสมุดนะครับเดี๋ยวครูค่อยสั่งงานอีกทีนะครับมาดูอันแรกก่อนนะครับหยุดตัวกลม นะครับหยุดตัวกลมจะเป็นลักษณะเครื่องหมายขีดทึบสีดำ นะครับจะอยู่ในช่องที่สาม หรืออยู่ใต้ นะครับอยู่ใต้ของบรรทัดห้าเส้นของเส้นที่สี่ นะครับแต่จะเขียนไม่เต็มช่องนะครับจะเป็นเขียนแค่ครึ่งช่องนักเรียนลองสังเกตดู นะครับส่วนหยุดตัวขาวนะครับอันต่อมาหยุดตัวขาวเหมือนกันครับ หยุดตัวขาวก็จะอยู่ในช่องที่สามเหมือนกัน นะครับแต่ ตัวขีด ทึบสีดำเนี่ย จะมาอยู่ตรงบรรทัดห้าเส้นตรงเส้นที่ สาม นะครับ อยู่บนเส้นที่สาม นะครับส่วนหยุดตัวกลมจะอยู่ใต้เส้นที่สี่ นะครับของบรรทัดห้าเส้น และอัตราจังหวะก็อย่างที่บอกครับมีอัตราจังหวะหยุดเท่ากับโน้ตตัวขาว นะครับ ต่อมาหยุดตัวดำนะครับหยุดตัวดำลักษณะการเขียนจะเป็นแบบนี้นะครับ เขียนค่อนข้างยากนิดนึงนะครับในหยุดตัวดำ ครับหยุดตัวดำมีอัตราจังหวะครึ่งหนึ่งของหยุดตัวขาว นะครับก็มีอัตราจังหวะเท่ากับโน้ตตัวดำ นะครับ ต่อมาหยุดเขบ็ตหนึ่งชั้น นะครับในการเขียนหยุดเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับตัวนี้ นะครับให้นักเรียนเขียนคล้ายๆไม้หันอากาศนะครับ แล้วก็มีขีดลงมานะครับ ไม้หันอากาศตัวไม้หันอากาศตัวหัวของเครื่องหมายเนี่ย นะครับจะอยู่ใต้เส้นที่ สี่ของบรรทัดห้าเส้น นะครับแล้วจะอยู่ในระหว่างช่องที่สาม นะครับผมเขียนลักษณะคล้ายไม้หันอากาศแล้วก็ขีดลากยาวลงมานะครับนี่คือหยุดเขบ็ตหนึ่งชั้นถ้าหยุดเขบ็ตสองชั้นนะครับ ในการเขียนก็เขียนเหมือนหยุดเขบ็ตหนึ่งชั้นเลยแต่เติมลักษณะคล้ายไม้หันอากาศด้านล่าง ลงไปนะครับหรือเหนือเส้นที่สามของบรรทัดห้าเส้นนะครับ หยุดเขบ็ตสามชั้นก็เหมือนกัน นะครับก็เติมตัวไม้หันอากาศเข้าไปให้อยู่ในระหว่างช่องที่สอง นะครับหยุดเขบ็ตสี่ชั้น นะครับก็เขียนเช่นเดียวกันแต่ว่าตัวไม้หันอากาศจะเพิ่มเข้ามาตรง บนเส้นที่สองของบรรทัดห้าเส้น นะครับซึ่งอยู่ในช่องที่สองเหมือนกับหยุดกระเบกสามชั้น นะครับผมตามนี้นะเดี๋ยวนักเรียนต้องฝึกเขียนนะครับในหน้านี้เดี๋ยวครูจะสั่งงานอีกทีหนึ่ง นะครับ ต่อมานะครับเครื่องหมายกำกับบรรทัดนะครับอย่างกุญแจซอนเนี่ย กุญแจซอนเราเรียนกันอยู่แล้วเราเคยเรียนกันอยู่แล้วนะครับในเรื่องของกุญแจซอน นะครับกุญแจซอนหัวก็จะอยู่ตรงเส้นที่ สองใช่ไหมครับ หัวจะอยู่เส้นที่สองแล้วก็วาดขึ้นไป นักเรียนเคยทำแล้ว นะครับซึ่งกุญแจซอนเนี่ยจะบ่งบอกว่าเส้นที่สองเนี่ย ของบรรทัดห้าเส้นเนี่ยเส้นที่สองจะเป็นโน้ตตัว ซอน นะครับจำให้ดีนะถ้ากุญแจซอนจะพบเจอบ่อยเลย นะครับหัวจะอยู่เส้นที่สองซึ่งจะบังคับให้เส้นที่สองของบรรทัดห้าเส้นนั้นเป็นโน้ตตัวซอนนะครับ ต่อมาดูกุญแจอีกอันหนึ่งนะครับกุญแจฟาอันนี้ครูยังไม่ได้สอนนะกุญแจฟา นะครับสังเกตกุญแจฟานะครับ หัวจะอยู่ตรง เส้นที่สี่ของบรรทัดห้าเส้นนะครับเส้นที่สี่ของบรรทัดห้าเส้น ซึ่งหมายความว่า บรรทัดที่สี่ของบรรทัดห้าเส้นเนี่ย จะต้องเป็นโน้ตตัวฟา นะครับจากปกติถ้าเป็นกุญแจซอนนะครับ โดเราจะอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับเลเราจะขึ้นมาตรงนี้ มีจะคือเส้นแรก ใช่ไหมครับ ฟาคือช่องแรก ซอนคือเส้นที่สอง ลาคือช่องที่สอง นะครับไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ในเมื่อเราเป็นกุญแจฟานะครับตรงหัวตรงนี้เป็นกุญแจฟาไม่ใช่กุญแจซอนตัวนี้ นะครับจะเป็นการบังคับให้เส้นที่สี่ นะครับเส้นที่สี่ของบรรทัดห้าเส้นเป็นตัวฟานะครับดูตามนี้ นะครับเส้นที่สี่ของบรรทัดห้าเส้นเป็นตัวฟา นะครับต่างกันนะครับจากปกติถ้าเป็นกุญแจซอนตัวแรกเราจะต้องเป็นโด ถ้าเป็นกุญแจฟาตัวแรกกลายเป็นมี นะครับตัวที่สองถ้ากุญแจซอนเป็นเล ถ้าเป็นกุญแจฟาจะกลายเป็นฟานะครับไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับซึ่งจะไม่เหมือนกันนะครับเราต้องดูกุญแจด้านหน้าด้วยว่าเขากำกับด้วยกุญแจอะไร นะครับผม ต่อมาดูเครื่องหมายนะครับเครื่องหมาย นะครับทางดนตรีนะครับจะมีเครื่องหมาย sharp flat แล้วก็ natural นะครับ ซึ่ง sharp นะครับลักษณะจะเขียนแบบนี้นะครับคล้ายๆ โอ เอ็กซ์ แต่ว่าจะเฉียงนิดนึงนะครับตรงเส้นเฉียง นะครับเส้นขวางจะเฉียงนิดนึงนะครับ sharp หมายถึงเครื่องหมายที่ใช้แปลงเสียงตัวโน้ตให้สูงขึ้นกว่าปกติครึ่งเสียง จำนะครับ sharp จะสูงขึ้นกว่าปกติครึ่งเสียง ต่อมาแฟลตนะครับแฟลตลักษณะจะเขียนคล้ายตัว B นะครับแต่จะไม่กลมอย่างนี้นะครับท้ายจะแหลมนิดนึง นะครับแฟลต นะครับลักษณะนะครับเครื่องหมายของเขาเนี่ยจะใช้แปลงเสียง นะครับตัวโน้ตให้ต่ำลงกว่าปกติครึ่งเสียง นะครับ นักเรียนจำตัวเดียวก็ได้จำ sharp ก็ได้ว่า sharp สูงขึ้นครึ่งเสียง ฉะนั้นอีกตัวหนึ่งครึ่งคือตัวแฟลตก็จะต่ำกว่าครึ่งเสียง มันจะสวนทางกัน นะครับ เลือกจำตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อจะได้ไม่สับสน นะครับจำว่า sharp สูงขึ้นครึ่งเสียงก็ได้นะครับ หรือจะจำว่าแฟลตต่ำลงครึ่งเสียงก็ได้ นะครับ ต่อมาอีกตัวหนึ่งเครื่องหมาย natural ตัวสุดท้ายนะครับ natural ตัวนี้ ขณะการเขียนนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ natural คืออะไร นะครับ เป็นเครื่องหมายที่ใช้แปลงสภาพของตัวโน้ตที่เคยถูกเครื่องหมาย sharp หรือแฟลต นะครับ ตัวโน้ตที่ถูกเครื่องหมาย sharp และแฟลตเนี่ยมันจะทำให้ตัวโน้ตตัวเดิมเนี่ยสูงขึ้นหรือต่ำลงครึ่งเสียงถูกไหมครับ แต่ถ้าเมื่อนักเรียนเจอเครื่องหมาย natural ตัวนี้เข้าไป นะครับ จะทำให้ ตัวโน้ตที่ติด sharp ติดแฟลตเนี่ยกลับไปเป็นเสียงปกติเสียงเดิมนะครับ ก็คือไม่สูงไม่ต่ำครึ่งเสียงก็คือเสียงปกติเลย นะครับ ในทางดนตรีมันจะมีครึ่งเสียงด้วยนะครับ ระหว่างโดไปเรนะครับ มันจะมีโดครึ่งหนึ่งแล้วค่อยไปเร เรครึ่งหนึ่งแล้วค่อยไปมีอ่าอย่างนี้นะครับ จะเป็นครึ่งเสียงครึ่งเสียง นะครับ ซึ่งใช้เครื่องหมาย sharp กับแฟลตเนี่ยทำให้มันสูงขึ้นหรือต่ำลงครึ่งเสียง ถ้าเจอเครื่องหมาย natural เมื่อไหร่ ก็จะกลายเป็นเครื่องหมายตัวนั้นจะกลายเป็นโน้ต ที่เต็มเสียงปกติ นะครับ ดูจากกรอบด้านล่างนะครับ กรอบด้านล่าง เป็นเครื่องหมายซอนนะครับ เป็นโน้ตตัวซอน แต่ปิดเครื่องหมายซอน sharp นะครับ sharp คือ การทำให้โน้ตสูงขึ้นหรือต่ำลงครับ sharp คือการทำให้โน้ต สูงขึ้นครึ่งเสียงใช่ไหมครับ ต่อไปแฟลตซอนแฟลตก็จะทำให้ซอนตัวนี้ต่ำลงกว่าปกติครึ่งเสียง แต่ถ้าในกรณีที่นักเรียนเจอซอน natural แบบนี้ นะครับซอน natural แบบนี้แสดงว่าเป็นเสียงซอนที่เป็นซอนปกติไม่สูงไม่ต่ำ นะครับ เป็นซอนปกติ นะครับ ผมตามนี้นะ ต่อมานะครับการปฏิบัติจังหวะ นะครับ อันนี้เราเรียนกันคร่าวๆก่อน เดี๋ยวเราเจอกันค่อย เรียนปฏิบัติฝึกปฏิบัตินะครับ เจอกันจะง่ายกว่าในทางเรียนผ่านกล้องออนไลน์แบบนี้นะครับ ให้เรียนคร่าวๆไปก่อน นะครับ อัตราจังหวะที่ใช้ในการเป็นแบบฝึกและง่ายที่สุดเห็นบ่อยที่สุดก็คืออัตราจังหวะ สี่ สี่ นะครับ ซึ่งเขาจะเขียนไว้อย่างนี้นะครับหน้าตัวโน้ต สี่ สี่ นะครับ ซึ่งเป็นจังหวะที่นักดนตรีและนักร้องจะต้องปฏิบัติอยู่ในกรอบเดียวกันตามความเร็วที่กำหนดไว้ในเพลง นะครับ อย่างอันแรกนะครับ อย่างอันแรกเป็นโน้ตตัวกลม นะครับ อ่าดูอันนี้โน้ตตัวกลมนะครับ ในแบบฝึกโน้ตตัวกลมบอกแล้วว่าโน้ตตัวกลมมีค่าอัตราจังหวะเท่าไหร่ครับ โน้ตตัวกลม โน้ตตัวกลมมีค่าอัตราจังหวะเท่ากับ สี่ จังหวะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในการให้สี่จังหวะเนี่ย เราจะตบมือแค่จังหวะที่เรานับเลขหนึ่งก็คือโน้ตตัวกลมจะอยู่ตรงเลขหนึ่ง นะครับเราก็จะตบมือตรงจังหวะที่หนึ่ง สอง สาม สี่ เราไม่ตบ นะครับเราจะตบในจังหวะที่หนึ่งนะครับจะเป็นแบบนี้เราตบในจังหวะที่หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนี้นะครับ ต่อมาถ้าในกรณีที่เป็นโน้ตตัวขาว นะครับโน้ตตัวขาวก็บอกแล้วมันจะแยกจากตัวกลมได้เป็นอีกกี่ตัวครับ สองตัวนะครับเพราะฉะนั้นในสี่จังหวะนี้จะมีโน้ตตัวขาวอยู่สองตัว นะครับแต่ในการตบมือเราจะตบในจังหวะที่เรานับหนึ่งกับนับสาม นะครับก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนี้นะครับ ต่อมา โน้ตตัวดำ นะครับโน้ตตัวดำเมื่อกี้เราบอกแล้วตัวกลมแยกเป็นตัวขาวได้สองตัวขาวแยกเป็นตัวดำได้ สี่นะครับถูกต้อง นะครับในโน้ตตัวดำนี้เราจะนับง่ายที่สุดเลย มันจะมีทั้งหมดสี่จังหวะ นะครับสี่จังหวะสี่ตัวโน้ตเพราะฉะนั้นเรานับเลข เมื่อไหร่เราก็ตบมือตามเลขนั้นทุกเลขนะครับตัวอย่างเช่นหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นะครับนี่คือแบบฝึกที่ง่ายสุดแล้ว นะครับต่อมาจะเป็น โน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้น นะครับจากตัวดำเมื่อกี้สี่ตัว เราจะแยกเป็นเขบ็ต หนึ่งชั้นได้กี่ตัวครับ ทั้งหมดแปดตัวนะครับครูเขียนเป็นเลขแล้วกันเนาะ อ่าเราจะแยกได้ทั้งหมดแปดตัวเพราะฉะนั้น ในสี่จังหวะนี้เราจะมีโน้ตทั้งหมดแปดตัวโน้ต นะครับเราจะนับยังไงล่ะเมื่อกี้เรานับหนึ่ง สอง สาม สี่ธรรมดา นะครับคราวนี้เราจะเพิ่มตัวนี้เข้าไปครับ ตัวแอน หรือและ นะครับในการตบมือเราก็จะตบ แปดครั้ง นะครับก็จะกลายเป็นหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และ นะครับตามนี้ นะครับผมต่อมาถ้าเป็น อ่าจบ ครูย้อนหน่อย ถ้าเป็น เขบ็ตอ่าครูเพิ่มให้ตรงนี้แล้วกันนะเมื่อกี้เป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นใช่ไหมลูกจะได้เป็นทั้งหมด แปดครั้งนะครับถ้าเป็นเขบ็ตสามชั้นล่ะ ถ้าเป็นเขบ็ตสามชั้นจากเมื่อกี้เขบ็ตหนึ่งชั้นเอ้ยจากเขบ็ตสองชั้นมีแปดตัวถ้าเป็นเขบ็ตสามชั้นเราจะแยกได้เป็น สองเท่าก็คือแปดคูณสองก็ได้ทั้งหมดสิบหกตัวถูกไหมลูก ได้ทั้งหมดสิบหกตัวนะ สิบหกตัวเราจะนับยังไง นะครับสิบหกตัวในการนับนะครับ เราจะนับคือ หนึ่งนะครับ หรือ one e and a two e and a three e and a four แล้วก็ e and a แล้วก็กลับต้นใหม่นะครับ ลองนับดูจะได้ทั้งหมด สิบหก ตัวไหมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ ห้า สิบหก ตัวนะครับ ใน สิบหก ตัวนะครับ เราก็จะตบหมดเลยนะครับ เป็น one e and a two e and a three e and a four e and a one e and a two e and a three e and a four e and a นะครับ เราจะนับอย่างนี้นะครับ ในการนับนะครับ ผมอันนี้แถมให้นะครับ ในเรื่องของเขบ็ตสองชั้นนะครับ ผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาฝึกกันอีกทีนะครับ ในตอนเจอกันนะครับ แล้วเดี๋ยวครูจะงานนะครับ งานวันนี้นะ เดี๋ยวครูจะส่งหน้า หน้าตัวโน้ตเครื่องหมายตัวหยุดไปให้นะครับ ให้นักเรียนลอกจดใส่ลงในสมุดให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งมาให้ครูตรวจงานด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครูจะตรวจในเล่มสมุดให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ถ่ายภาพส่งมาครูจะตรวจเป็นออนไลน์ให้ไปก่อนนะครับ ผมแล้วเดี๋ยวครูจะส่งภาพไปนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ ในคาบเรียนหน้านะครับ วิชาดนตรีนะครับสำหรับวันนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ